การใช้ตาอย่างชาญฉลาดนะคะทำยังไง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไข้เลสิกหรือ RelexSMILE หรือเปล่า คุณไม่ต้องเป็นคนไข้ก็ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กอายุเท่าไหร่ หรือคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ คุณควรจะใช้กฎนี้ค่ะ 30 30 30 เพื่อที่เป็นการถนอมตาของเราให้สามารถใช้ได้อย่างยืนยาวนะคะ 30 แรกคือ 30 นาทีค่ะ ก็คือว่าเวลาเราใช้ตาไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรืออะไรก็ดี เราควรใช้ไม่เกิน 30 นาทีนะคะ 30 ที่ 2 คือการพักค่ะ เมื่อเราใช้ 30 นาทีเสร็จแล้ว เราควรจะพักแค่ 30 วินาทีเองไม่ยากเลยนะคะ และ 30 ตัวที่ 3 คือการพักนั้นเราอาจจะมองไกลไปนะคะ ที่ประมาณ 30 ฟุต แต่หมอแนะนำว่าเราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนโฟกัสก็ได้นะ เราหลับตาก็ได้ใน 30 วินาทีที่เราพักนั้นเนี่ยอาจจะทำโดยการหลับตา แทนที่จะเปลี่ยนการมองก็ย่อมได้นะคะ สรุปก็คือว่าในทุกครึ่งชั่วโมงต้องพัก 30 วินาที ด้วยการหลับตาหรือเปลี่ยนโฟกัสนั่นเอง และนี่คือการใช้ตาอย่างชาญฉลาดกฎ 30 30 30 ค่ะ